สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนกลุ่มตำบลดอนนะคะอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มาเที่ยวที่โอเอซิสนะคะ คือประทับใจมากๆเลยว่าน้องโลมาน่ารักมาก แล้วก็พี่ๆเทรนเนอร์ให้การดูแลแล้วก็คอยพาไปเล่นกับน้องโลมา and the dolphin is so healthy, they are very kind to us, so thank you very much.
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โยกเยกเอ้ย Sleeping Dolphin Sleeping Show เก่งเก่งโยกเยกเอ้ย ว้าวโอ้โห Very good ปรบมือให้ค่ะ แล้วโลมาตื่นขึ้นมาก็จะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องๆหนูๆเข้ามาดูโลกใต้ทะเลลึก โอเอซิส ซีเวิลด์ มาดูชมการแสดงอันน่ารักและน่าตื่นเต้นตื่นตาของโลมาแสนรู้ อีกทั้งได้เรียนรู้ชีวิตอันน่าพิศวงของเจ้าโลมาผู้น่ารัก
ว่ายเรียบร้อยไปที่บนใบเล็กเล็กกว่า One two three four ผ่านผ่านผ่านแล้วเราไปเตะบอลโชว์กันครับ เมื่อเซิงแรกเขาเรียกว่าเซิงหรรษา อ่าต่อมามีเซิงประยุกต์โชว์น้องๆจากเมืองตราดน้องๆจากนครราชสีมา
โลมาน่าจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่อารมณ์ดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังเกตได้จากปากของโลมาจะพบว่าเหมือนมันยิ้มตลอดเวลา น่ารักจังเลย ที่สำคัญคือการได้มาสัมผัสกับโลมาตัวเป็นๆ แบบถึงเนื้อถึงตัวได้สัมผัสลูบไล้แบบไม่หวงเนื้อหวงตัว ซึ่งทำให้เราพบว่าการได้สัมผัสกับโลมาจะทำให้อารมณ์ดีขึ้นอย่างน่าประหลาด ซึ่งเป็นธรรมชาติบำบัดโดยแท้
คือจมูกของเขาเวลาเขาหายใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โลมาหายใจด้วยปอด โลมามีสิทธิ์จมน้ำตายได้ เพราะว่าโลมาไม่ใช่ปลา มีความรู้หลากหลายที่เราไม่สามารถหาได้ในตำรา ความรู้ที่เกิดจากการได้สัมผัสโลมา อ่านจากตำราเล่มไหนก็ไม่ได้ ต้องลองไปสัมผัสด้วยตนเอง อ่านตำราพันเล่มมิสู้เดินทางร้อยลี้ คำกล่าวนี้ย่อมไม่เกินจริง เพราะตำราคือการบันทึกความจำหรือความรู้เดิม แต่การเดินทางคือการสร้างประสบการณ์เพื่อให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ จากการเดินทางในครั้งนี้น้องๆหนูๆได้สรุปองค์ความรู้เป็นเชิงวิชาการว่า โลมามีนมสองเต้า
อยากได้น้ำมนต์ไหม